สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Leo ซี เอ นะครับ ตอนนี้ผมได้สร้างกลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งครับ ชื่อว่ากลุ่ม Leo สองสองสามหนึ่งครับ ชื่อซึ่ง ชื่อนี้มีความหมายนะครับคำว่า Leo เนี่ยคือชื่อในเกมของผมนะครับคำว่าสองสองสามหนึ่งก็คือชื่อลงท้ายนะครับ ลงท้ายชื่อแคลนแล้วก็ชื่อในเกมของผมนะครับ นี่ผมได้ตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ใครที่ต้องการจะเข้ากลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ผมก็จะมีกิจกรรมพวกแจกเพชรเหมือนแจกเพชรแจกโค้ด skin ปืนเหมือนที่ทำใน YouTube นั่นนะครับ เพียงแค่จะขยายช่องทางนิดหน่อยนะครับ ผมงั้นถ้าใครเห็นทันก็ผมจะใส่ให้เลยนะครับ ผมจะใส่โค้ดมาเลยครับ ผมจะโพสต์ลงเลยนะครับ งั้นผมขออนุญาตเขียนก่อนนะครับ นี่ครับผมก็ได้ทำการโพสต์ลงแล้วนะครับ โค้ดฟรีนะครับ หรือใครที่เข้ามาเม้นเป็นคนแรกนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็น แบบนี้ครับ แสดงแบบนี้ครับ แสดงความคิดเห็นว่า ชื่อในเกม อย่างเช่นชื่อชื่อในเกมของผม ผมยกผมจะเขียนมั่วๆไปนี่ครับ สมมุติว่าชื่อในเกมแบบนี้ ชื่อในเกม นี่เป็นตัวอย่างครับ เดี๋ยวผมระบุให้ ตัวตัวอย่างนะครับ ชื่อในเกมครับ U I D นะครับ U I D เขาก็เขียนไปนะครับ อ่า U U D สมมติว่าเป็นแบบนี้นะครับ U I D สุดท้ายบอกสสุดท้าย ถ้ารู้ตัวว่าเป็นเม้นไหนครับ ก็ให้เขียนว่าเม้นนะครับ อ่ะอันก็ช่างมันเถอะให้เขียนตัวอย่างว่าเม้นนะครับ อ้าวเม้นสมมุติว่านี่เป็นเม้นหนึ่งครับตัวอย่างครับ เม้นหนึ่งก็มาแบบนี้ครับสมมติของเราเพื่อความเนียน เลขหนึ่งนี่คือ การแจกของรางวัลนะครับ แจกเพชรนะครับ จะมาประกาศพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงตรงนะครับ การแจกเพชรนะครับ งั้นเลื่อนไปเป็นเก้าโมงครึ่งนะครับ ประกาศผล วันนี้วันที่แปด พรุ่งนี้วันที่เก้า เก้าทับ ห้าทับหกสาม โอ้หกสอง หกสาม เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ อาจารย์มีคนภาษาเรียกเป็นสี่ศูนย์นะครับ ศูนย์เก้าจุดสี่ศูนย์นะครับ แบบนี้นะครับ งั้นผมลงข้อไว้ให้ดีกว่า นี่นะครับ แบบนี้ครับ นี่คือตัวอย่างครับ อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรนะครับ นี่คือ ให้ ไม่ต้องเวลาทุกสมาชิกจะพิมพ์เข้ามานะครับ ให้พิมพ์ขึ้นว่า หนึ่ง ชื่อในเกม สอง ยู ดี สาม เม้นหนึ่ง แค่นี้ สาม เม้นนะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวอย่างการแจกเพชรประกาศผล แบบนี้ เป็นการระบุนะครับ ข้อสั้นๆนะครับ และนี่โค้ดฟรีนะครับ ใส่ได้ทุกคนแน่นอนนะครับ ให้มากดไลค์นะครับ งั้นผมขอเข้าไปในหน้าเกม Free Fire แป๊บหนึ่งครับ ผมมีอะไรที่จะพูดด้วยนะครับ ขอเข้าหน้าเกม Free Fire แป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนลิงก์คลิปจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ สามารถไปดูได้นะครับ เข้า Free Fire ด่วนนะครับ หรือว่าใครต้องการที่อยากเล่นเล่นกับผมนะครับ ก็ สามารถ โพสต์ลง กลุ่มได้นะครับ เพราะไม่ต้องเล่นกับผมหรอกครับ ผมฝีมือไม่ดี อ่า นี่ครับ นี่คือ clan ของผมนะครับ ผมสร้างขึ้นมาเองครับ clan ชื่อว่า ซี เอ สองสองสามหนึ่ง ถ้าใครอยากเข้า clan ก็เข้าได้ครับ มาดันเลเวล clan นะครับ และมาดันทัวร์นาเมนต์ช่วยกันหน่อย นี่ครับ clan ของผมดันได้แค่นี้นะครับ สมาชิกใน clan ก็ ผมรับแบบ ผมรับอ่าอัตโนมัตินะครับ ไม่ได้อนุมัติเองครับ นี่ครับ ถ้าคนเยอะขึ้นเราก็จะได้การ์ดสร้างห้องเราก็จะได้มาสร้างเล่นด้วยกันได้นะครับ นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งครับ นี่ครับ กล่องสุ่ม skin ปืนแบบนี้มันส่งให้กันได้ไหมครับ ผมอยากขอสอบถามนะครับ ถ้าใครรู้ว่าส่งยังไงก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ได้นะครับ โพสต์ โพสต์ลงกลุ่มได้นะครับ ถ้า ถ้าใครเป็น ถ้าวิธีใครโพสต์ทำได้ก็ผมจะให้อย่างละกล่องเลยนะครับ อันที่เหลือผมก็จะเอาไปแจกนะครับ นี่ และใครที่จะเป็นเพื่อนกับผมนะครับ เป็นเพื่อนกับผม คนครั้งแรกนะครับ ผม ผมจะแจกกล่องสุ่ม skin ปืน เอ เค แบบนี้นะครับ จะให้ไปเลยครับหนึ่งกล่องนะครับ ถ้า ถ้าใครอยากได้สามารถ add ผมมาเป็นเพื่อนได้นะครับ แป๊บนึงครับ นี่ นี่ครับ ไอรายละเอียด clan ก็แบบนี้ครับ ไอ ดี clan ก็ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าเก้าหกหนึ่งสองครับ ชื่อ clan นะครับ ส่วน ยู ไอ ดี ไอ ดี ของผม หนึ่งสามสองศูนย์เจ็ดสองเก้าสี่สามสี่ นะครับ ถ้าใครได้เป็นเพื่อนกับผม ถึงสามคนครับ ผมจะสุ่มแจก skin ปืน เอ เค นะครับ กล่องกล่องเดียวนะครับ ส่วน ส่วนคนที่สมมุติว่ามีคนได้ skin ปืน เอ เค ไปแล้ว อันอีกผมก็จะสุ่มแจกเพชรอีกหนึ่งคนนะครับ แบบนี้ครับ ส่วนผมขอ ย้ำคำถามของผมหน่อยนะครับ ข้อที่หนึ่ง นี่นี่ครับ ใครรู้วิธีส่งสกินปืนนะครับ จาก ทาง ยู ไอ ดี นะครับ ก็สามารถโพสต์ลง Facebook ได้ครับ วิธีใครทำได้ผมจะให้ กล่องสุ่มอย่างละหนึ่งกล่องเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเอาไปแจกครับ ข้อที่สองใคร จะเข้าแคลนกับผม ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ มาดันทัวร์นาเมนต์ช่วยกันนะครับ ถ้าเราได้การสร้างห้องแล้ว เราก็เอามาเล่นด้วยกันนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับ ผมลืมบอกกิจกรรม มีกิจกรรมมาใหม่ครับ หมุนคันโยกโบกสะบัดนะครับ มี skin ice wall มาใหม่ด้วย เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับ เอาเนี่ยขอกดรับก่อนนะครับ กิจกรรมนี้คิดว่าวัน กาชาดสากลครับ น่าจะเอาพวกเอ เอล็อกมาจะดีกว่านะครับ แลกโทเค็นไฟนะครับ ผมก็เหมือนเดิมครับ ผมมีแต่ไอวอล นะครับ ผมขอจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผม จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงยังมีโควิดอยู่ครับ อยู่บ้านก็เบื่อกันใช่ไหม นะครับผม และ อีกช่วงต้นๆผมได้สร้างกลุ่มขึ้นมานะครับ ชื่อกลุ่มว่า Leo สองสองสามหนึ่งครับ นี่ก็โค้ดนะครับ โค้ดนี้ถ้าจะไม่ผิดผมว่าผมจะเคยแจกไปแล้วนะครับ จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จะพยายามหาโค้ด มาแจกให้เรื่อยๆนะครับ ผม คือว่าผมจะทำโค้ด skin ปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ออกมาแจกอยู่นะครับ แต่ผมใช้ เอ ไอ เอส นะครับ แต่ผมยังไม่เปิดซิม ดีแท็ก นะครับ ถ้าผมได้มาตอนไหนผมจะรีบเอามาแจกเลยนะครับ หรือว่าใครใครจะเข้ากลุ่มนี้ก็สามารถเข้าได้นะครับ เพียงผ่านคำถามมาคำถามก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก นะครับ ก็ งั้นขอ ลาก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กลุ่มและแคนนะครับ ใครจะเข้าก็สามารถโพสต์ลงได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์กลุ่มจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ